ฝนตกแดดออก ครับ สวัสดีครับผม ผึ้งรังนี้พอดีมี น้องที่อยู่ในหมู่บ้านชี้เป้ามาครับผม วันนี้ต้องขออัดเสียงเองครับผม เพราะว่า ในป่าปาล์มพอดีเขาเปิดเพลงครับผม เปิดเพลงตลอดเลย เสียงเพลงเข้าครับผม ไปเริ่มจุดคบกันเลยครับผม รอชมไปเรื่อยๆครับ ต้องปิดเสียงครับผมรังนี้ ขึ้นเอายากหน่อยต้นปาล์มใหญ่ครับ จุดครบแล้วครับผม ลุยกันเลยครับ คบก็ไม่ค่อยติดด้วย หลังฝนตกครับผมชื้นๆกลับมาจากเอารังแรกครับผม พอดีกลับมาถึงบ้านเปียกหมด พอฝนหยุดก็พอดีน้องไปหาปลาก็เจอ ไปดักปลาไหลครับผม ในสวนปาล์มจะมีของครับผม ชมไปเรื่อยๆครับ โดนควันแล้วครับผม น้ำพอได้อยู่ สวยอยู่ครับผมปิดตา กิ่งนี้ปลายยื่นๆครับผม สุดยื้อเลยครับรังนี้ จะตัดก็ไม่กล้าตัดครับผมกิ่งปาล์มเขา แต่เขาไม่ว่าหรอกครับเขาก็อยู่สวนนั่นแหละ เขาเปิดเพลงอยู่ แต่เราก็ไม่อยากทำลายครับผม ไปครับลุยต่อเลยครับผม เอายากมากครับเพื่อนๆรังนี้ สุดยื้อ ขยับไปอีกก็ ตอนนี้เหยียบกิ่งปาล์มอยู่ครับผมใบปาล์มก้านปาล์ม เลาะที่บางๆออกก่อนครับ หลังนี้ต้องตัดครับผม พอดีถาม เจ้าของป่าปาล์มเขาแล้วก็บอกว่าตัดออกเลยเพราะว่าเขาจะได้มาเก็บปาล์ม แล้วช่วงนี้ลูกปาล์มเขากำลังดกครับผมเดี๋ยวก็ได้เก็บแล้ว แต่ปาล์มต้นใหญ่มากเพื่อนสูงด้วย ครับ หาถุงหาอะไรเตรียมเลยครับผม คบก็ดับอีกแล้วนะครับนั่น ใบกล้วยใช้ใบกล้วยเพราะว่าหลังฝนตกครับผมชื้น ติดบ้างไม่ติดบ้าง ตัดเลยครับผม ตัดรังก่อนครับ รังใหญ่อยู่ครับรังนี้ ถือว่างามเลยครับไซส์นี้ ใหญ่กว่าล้อมอไซค์อยู่ครับ แต่ทำหัวน้ำน้อยไปหน่อย ไม่สมรังเท่าไหร่ครับผม ลามก้านปาล์มมาเลยครับ หัวน้ำ บังหน่อยนะครับ ต้องมือหนึ่งต้องดึงก้านปาล์มมา มือหนึ่งก็ตัด ลำบากครับผมสุดยื้อ ดูเรียวๆเลยครับผม ไม่ได้ตัดคลิปออกเลยครับ ให้ดูเรียวๆเลย เมื่อเช้าออกไปได้แป๊บเดียวครับผม ได้ผึ้งรังเล็กมารังหนึ่ง ขากลับเปียกครับผม เปียกหมดเลย บังหน่อยนะครับ เริ่มตัดแล้ว ดุด้วยครับผม หลังฝนตก นี่ต่อยครับ เพราะว่าควันไม่ค่อยครบดับไปแล้ว แต่ว่าต่อยไม่โดนครับผม ที่ใส่ถุงมือก็ขึ้นกิ่งปาล์มมีหนามครับผม ต้องใส่ ไม่ใส่นี่ระบมแน่ครับผม ก้านปาล์มหนามทั้งนั้นครับผม ครบดับเริ่มจุดใหม่แล้วครับ เริ่มต่อย รีบจุด ใช้กล้องโกโปรแขวนคอนะครับ เตรียมถุงตัดหัวน้ำเลยครับผม เดี๋ยวตัดอันตรงที่รามคอนออกก่อน หัวน้ำสวยครับผม แน่นเตี้ยเลย เต็มดีครับผม แต่หัวน้ำเล็กไปหน่อย ไม่สมรังครับผม แต่ก็พอได้แหละ ตัดรามคอนก่อนเลยครับ ตัดยากมาก สุดยื้อครับเพื่อนๆ น้ำเต็มเปี้ยครับผมตรงรามคอน ไล่แม่เขาออกก่อนครับ ไปครับลุยตรงหัวน้ำเลยครับผมเขย่าเลย ครบดับไปแล้วนะครับนั่น ไม่มีเวลามาจุดแล้วครับ ต้องรีบหน่อย จุดเดี๋ยวก็ดับอีกเพราะมันชื้น สุดยื้อเลยครับผมดู เสียวมาก ขยับอีกนิดเดียวก็โน้มลงไปแล้วครับก้านปาล์ม ครับผมค่อยๆกรีดกรีดกรีด ใจเย็นครับเพื่อน อันตราย ต้นปาล์มใหญ่มากสูงด้วย ดูจากต้น ข้างๆครับผมสูง ไล่แม่ออกก็เก็บเลยครับผมอาจจะมีลงบ้างขออภัยครับผม เพราะตัวไหนเปียกแล้วก็ออกไม่ได้ละ สอนถุงเลยครับเพราะว่าเผื่อถุงรั่ว หนามปาล์มเยอะ ผมเก็บ ตัวอ่อนครับผมครบดับไปแล้วครับไม่มีควันไม่มีอะไรละครบวางไว้ หาถุงใส่ตัวอ่อนครับผม เตรียมเชือกโรยลง ไม่งั้นตัวอ่อนช้ำน้ำหวานช้ำหมดครับผมสะพายลงเพราะลงยาก หนามเยอะ ตัวอ่อนสวยอยู่ครับผมถึงจะเป็นรอบสองก็ช่าง พอได้ครับผมสวยเลยแหละ หัวยังไม่ดำครับผม รอบสองแล้วไปครับรัดเชือกโรยลงเลยครับผม ครบดับไปแล้ว ดับไปตั้งนานแล้วครับ ไปครับ ถึงพื้นละ เตรียมตัวลงครับผมเพื่อน รังนี้ไม่ได้สรุปนะครับ เพราะว่ากลัวฝนจะมาอีกรอบหนึ่งพอดูฟ้าครึ้มเลย โอเคครับ เดี๋ยวสรุปน้ำผึ้งที่บ้านครับผม ครับผม นี่ครับรังแรก เล็กๆก่อนฝนตก <laughs> มีแม่ติดมาแล้วครับ 2-3 ตัว รีบครับผม นี่รังต้นปาล์มครับ สวยเลยครับหัวน้ำ ให้ตัวอ่อนเขาไปกินครับผม เขาไม่เอาน้ำ ชี้เป้า สวยอยู่ครับ 2 โลอยู่ 2 โลอัพอยู่ครับผม ดามคอนด้วย 2 ชิ้นครับผม แจ่มเลยครับ นี่ก็ครึ้มอยู่ครับผม หยุดตกแล้วแต่ก็ครึ้มเหมือนจะมาอีกรอบครับผม ฝน แม่ลงเยอะหน่อยครับผม มันลงแล้วออกไม่ได้นะ รีบด้วย เดี๋ยวฝนมา เดี๋ยวค่อยคัดออกตอนคั้นครับผม น้ำสวยเลยครับ เหนียวมากเลยครับผม น้ำ โอเคครับผม